สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มาวันนี้เยติ๋วพามากินเย็นตาโฟในวันแดดแจ่มๆนะคะ มามา ก่อนอื่นกับขนมลดความสวยก่อนค่ะ เย็นตาโฟจะบ่มีผักแล้วแต่เยติ๋วจะหาผักอยู่ในบ้านมากินกับจ้ะ มีถั่วฝักยาว มีกะหล่ำปี มีพริกดิบนะคะ พริกไม่ได้จี่เด้อ พริกดิบๆเลย กะปิหนึ่งกระปุก มามามา มากินน้ำยาย หาขนมลดความสวยก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะสวยเกินหน้าเกินตา อืม ลดความสวยสองเม็ดนะคะ นี่ค่ะ กระปุกขนมยายติ๋วค่ะ มีเบิดจ้ะ เก้าเม็ดสิบเม็ดพุ่นละ นี่จ้ะสองเม็ด อืม มามา ยาย ยายบ่ใส่เอ็นบ่ใส่ซอบ่ได้ใส่เอ็นอิหยังก็ตะเกียบนะคะ ยายติ๋วจะใส่ส้อมเอา โอ้ย อืม มีเหลืองแล้วก็ยายก็มาลวก ไอ้ยำยำใส่อีกห่อหนึ่งนะคะ นี่ มีเหลืองเขาจะมีแค่นี้แหละนี่จ้ะ อืม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นยำยำค่ะ ท่านบ่อิ่มกะ เหลือก็ค่อยว่ากัน ทำให้มันอร่อยไว้ก่อนค่ะ อะไรเขาเยอะ เส้นน้อยๆ อะไรเยอะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ พริกยายก็จะบ่ค่อยใส่จ้ะ ยายจะกินพริกดิบเอา ที่จริงยายอยากซดก๋วยเตี๋ยว ได้มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่ว่าเขาหยุดจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหยุดสองวันค่ะ <coughs> อ้าว ได้การเลย มานะคะ เปิดพระอบเลยกะปิ เดี๋ยว มาเด้อค่ะเด้อ ผักหนึ่งถาดนะคะ เย็นตาโฟยายจะใส่แต่พริกน้ำส้มจ้ะ พริกป่นพริกอย่างยายจะบ่ใส่ยายจะกินพริกดิบไป ยายจะกินพริกดิบ อืม พริกกะปิ ฮะ โอ้ขายถุงให้ยายบุเดียว เอาเบอร์ใดยายมาเมืองเอา อ่า จ้ามีมี
มีแต่หกเก้า
อืม
หกเก้ากับห้าแปดเอายัง
เอายางละห่อ จ้ะ พริก
จ้า ทอนสามสิบ
กินก๋วยเตี๋ยวยาย
ทอนสามสิบ
อ่าข้าวเช้า
ทอนสามสิบ
พริกหน่วยหนึ่งจะได้สามคำจ้ะ พริกทำพริกกีนหน่วยละคำ แซ่บๆจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อ หิวแห้งบ่ปากบ่เว้าจ้ะ ด้วย พริก กะปิ เผ็ด พริกเบิดสามหน่วยละ หน่วยที่สี่ อืม กินพริกกี้กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเข้ากัน กินพริกดิบกับเย็นตาโฟก็เข้ากัน มันหอมจ้ะถั่วฝักยาวยายปลูกกำลังเครืองามยายก็จะกินเบิดนี่ละคลิปยาวแล้วยายจะจบคลิปจ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมมายายติ๋วจ้าขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะเดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัยนะคะบ๊ายบายจ้า love love ทุกคนนะคะ